ส่งงานกับ ระบบ แบตเตอรี่ไร้สายครับ นัมเบอร์ 2287ครับ ตัวนี้ไปต่างแดนครับ ขาส่งผมไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้เขาใช้เองแพงขาส่งมันผมซื้อมาได้ โอเคนะครับสนิทนะครับ สนใจติดต่อมา ระบบไร้สาย4,000ระบบ ปลั๊กเสียบ3,500ครับ ประกันทุกกรณีครับใช้ไม่ได้คืนนึง ใช้ไปติดปัญหา2 ปีครับผม แต่ว่าไม่เข้าใจภาษาก็คอยทักมาครับแรงตายที่วันนี้ สวิตช์ตัวตามครับ สนิททุกคนครับ